นายสกลธี ภัททธิยกุล อดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมโพสต์เฟซบุ๊กเตือนประชาชนริมคลองลาดพร้าว คลองเปรมประชากร เตรียมรับมือหากเย็นนี้ฝนตกอีก โดยระบุว่า สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีกำลังกลับเข้าบ้าน เหลือบมองไปเห็นริมคลองลาดพร้าว แถวบางบัวน้ำเอ่อจนขึ้นมาท่วม ถึงทางเดินริมเขื่อน ถ้าคืนนี้ฝนตกลงมาอีกระลอก จตุจักรบางเขนรอดยากครับน้ำจากโซนแถวๆนี้จะไม่มีทางให้ระบาย การจราจรจะเป็นอัมพาตกระทบในวงกว้าง ชุมชนริมคลอง ทั้งคลองลาดพร้าว คลองเปรมประชากร เตรียมตัวกันด้วยนะครับ ไม่มีธุระอะไรด่วนรีบๆ กลับบ้านกันนะครับ ขับรถระวังกันด้วยครับ